สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับ วันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห วันนี้ผีหลอกวิญญาณหลอนจริงนะสำหรับตลาดหุ้นไทย ต้องบอกว่าระหว่างชั่วโมงการซื้อขายดัชนีลงไป ตัวลงลึกถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด จุดเรียกว่าเทคนิคนี้แบบว่า โอ้โห ดูแล้วเนี่ย คนมองภาพแบบว่าเลวร้ายมากนะแต่อยู่ในแต่ก็ถือว่ามีสัญญาณที่ดีนะในช่วงของท้ายตลาดก็มีแรงซื้อหุ้น Market Cap ใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยเข้ามานะเรียกว่าโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มของโรงไฟฟ้านะเรียกว่าทำให้ หุ้นอย่างกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะต้องบอกเลยว่าวันนี้ถือว่าเป็นการประคับประคองตลาดได้แบบว่าโอ้โหมากันแบบว่า tag team เลยทีเดียวไม่ว่าเป็นตัวของ ฮาน่าเดลต้า เค ซี อี นะฮะหรือว่าเคลคอมหรือว่า เอส เอ็ม ที ก็ บวกกันแบบว่าโอ้โหเยอะแยะมากมายนะเรียกว่าวันนี้ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสามจุด แปดสอง จุดนะครับเพิ่มขึ้น หกจุดสี่หนึ่ง จุดคิดเป็น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์ห้า ล้านบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมา พูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะวันหุ้นท้ายตลาดวันนี้ถือว่า กลับมาจากแดงนะเป็นเขียวจนได้วันนี้เกิดอะไรขึ้นตลอดชั่วโมงการซื้อขายวันนี้ครับ
ครับ ก็ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยนะครับ ตลาดหุ้นไทยเองไม่ตอบรับ sentiment ของเอเชียนะครับ เพราะเราเห็นภาพแล้วแหละว่า ยู เอส Bond Yield สิบ ปีของสหรัฐไหลลงต่อเนื่องนะครับ ดอลลาร์อ่อน จึงเป็นจิตวิทยาบวกตัวตลาดหุ้นเอเชีย เพียงแต่ว่าบ้านเราเองเนี่ย ยังมีจิตวิทยาลบหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะ ทั้งในเรื่องตัวความเสี่ยงด้าน Margin นะครับ ของบางโบรกเกอร์ แล้วก็อาจจะรวมไปถึง ภาพของตัวหุ้นรายตัวที่อาจจะมีการยกเลิก การเพิ่มทุนอะไรก็ตามแต่นะครับ มันก็ก่อให้เกิด sentiment เชิงลบนะครับ วันนี้ก็เห็นได้ว่าในช่วงแรกเองเนี่ยหุ้นไทยประคองด้วย Big Cap นะครับ แต่เป็นลักษณะการประคองตัวจากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีแรงขายหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กออกมามากเหลือเกินนะครับ นั่นก็ทำให้ตลาดเองเนี่ย ในช่วงภาคบ่ายเองช่วงต้นๆก็ยังคงมีโมเมนตัมการไหลไปเกือบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ก่อนที่ตลาดจะฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า
ครับผม
สองสาม เรื่องนะครับ เพราะว่าเดินไปข้างหน้าเนี่ยมันมีมาตรการ ลดความผันผวนตลาดรออยู่ทั้งหลังที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด ไปเนี่ยชุดหุ้นที่จะ short ได้จะน้อยลงนะครับแล้วหุ้นที่มัน short อยู่เองเนี่ยจะ short เพิ่มไม่ได้สำหรับตัวขนาดกลางขนาดเล็กหลายๆตัวก็อาจจะเริ่มมีการ cover กลับนะครับส่วนหุ้น Big Cap ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะมีตัว uptick สิ้นเดือนนี้นะครับก็ทำให้ตัวตลาดเองก็อาจจะเริ่มฟื้นได้หน่อยประกอบกับ เย็นวันศุกร์นะครับเป็นวันที่ฟุตซี่จะเพิ่มหนักการลงทุนหุ้นไทยนะครับหลายคนเองก็พอ
อืม
ตามประเด็นนี้อยู่นะครับก็ทำให้ตลาดเองมีแรงฟื้นมาหน่อยๆในตัวตัวหุ้นขนาดใหญ่ครับผม
ครับผมนะถ้าเป็นแบบนี้แล้วหรือว่าสัญญาณว่ากลับมาตรง พันสามร้อย ได้อีกรอบนะฮะแนวโน้มทิศทางแนวโน้มในวันพรุ่งนี้กรอบแนวรับแนวต้านในคุณกรภัทรมองอย่างไรครับ
ครับคือแท่งเทียนแท่งนี้คือสัญญาณ technical rebound นะครับที่ดู เป็น reversal เล็กๆที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพวกนี้ไฟบังคับคือต้องบวก <laughs> นะครับ
<laughs>
เออต้องบวกหรือว่าถ้าแย่เนี่ยก็ต้องยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเป็นกรอบแนวรับพวกนี้ หนึ่งพันสามร้อย กับ หนึ่งสองเก้าสอง นะครับส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากนะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรว่าพรุ่งนี้เป็นวันต้องบอกเลยว่าต้อง ต้องยืนให้ได้นะฮะบอกเลยว่าต้องต้องบวกนะฮะต้องว่าก็ไปก็ต้องมานั่งลุ้นกันนะมาติดตามกันนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าเป็นตลาดหุ้นอินดี้นะไม่เหมือนกับตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยว่าเขาขึ้นเราลงนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูมันในช่วงของสี่หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกคือตัวของเดลต้านะครับวันนี้ราคาหุ้น ปิดที่ แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เพิ่มขึ้น เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น เก้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่สองนะฮาน่านะครับนี่ราคาหุ้นปิดที่ สี่สิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้น สองบาทคิดเป็น สี่จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และตัวที่สามนะครับ อาร์ ซี แอล นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะเพิ่มขึ้น หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์คิดเป็น ห้าจุด ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และตัวที่สี่นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับหรือว่าวานั่นเองนะครับวันนี้เล่นได้แบบว่าแหมหัวใจแกร่งจริงๆนะครับต้องบอกว่าปิดที่ ห้าบาทสามสิบห้าสตางค์เพิ่มขึ้น ห้าสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดเก้าสี่ เปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือสี่หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนแบบได้จะเข้าไปเล่นนะในการเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลนี้มาซื้อขายในส่วนของ สี่หุ้นสุดสวิงนะครับในวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดทรัพย์กันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้ได้นำมาสองตัวตัวแรกในตัวของ บี ที เอส นะครับรูปแบบรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์ว่า ลุ้นฟื้นกลับนะครับให้แนวรับที่ สี่บาทสามสิบหกสตางค์ส่วนแนวรับถัดไปที่ สี่บาทยี่สิบ แนวต้านอยู่ที่ สี่บาทหกสิบสองสตางค์แนวต้านถัดไปที่ ห้าบาทนะครับวันนี้ราคาหุ้นของ บี ที เอส ปิดที่ สี่บาทห้าสิบสองสตางค์เพิ่มขึ้นสองสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำถึงตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับรูปแบบของกราฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าเกิดสัญญาณ Divergence นะครับเรียกว่าให้แนวรับที่ สามสิบ บาท แนวรับไปที่ ยี่สิบแปด บาท ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท ยี่สิบห้า สตางค์แนวต้านไปที่ สามสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ ซี อาร์ ซี ปิดที่ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้นะครับพบกันใหม่ในอ่ะอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ครับทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังกันนะพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับผม